ขอบคุณค่ะ
มาเต็มอีกแล้วอ่ะ
ไปอยู่บ้านหนูไหมคะ มัน
อะ เปล่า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 
นี่นี่ไม่คิดจะเปลี่ยนชุดหรืออะไร
ถอดที่ ประหยัด
ถอดทีละชิ้นเหรอคะ
เดี๋ยวนะ
อะไร
เรามีกี่เพลง ให้ถอดทีละชิ้นก่อนนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดมีแปดชิ้น แต่
แปดเพลงก็หมดพอดีเออ
เดี๋ยว
ฮะ
เก้า ลืมนับข้างใน
ไม่คิดจะเหลือไว้เลยใช่ไหม
อันคืออะไร
มันรู้สึกเหมือนพาลูกมาโรงเรียนไงไม่รู้อะ
งี้ก็แสดงว่าเรายังเด็กอยู่สิครับ คืออะไรนิ่งๆแบบนี้เราต้องลงแล้วใช่ไหม
ลงบ้างเลยนะคะ สคงสคริปต์ไม่ดู จะบอกว่าพี่คชาเนี่ยนะคะมีรักกันมีรักกัน
เอาละ
จะแบบว่าก็คุยงานกันอย่างงี้ใช่ไหม คุยกันพี่คชาเออสคริปต์เพลงเป็นอย่างนี้ดีไหม
ครับ แล้วแต่จอยเลย
พี่คชาเพลงเนี้ยเออร้องยังไงดีอ่ะ
จอยเลือกเลย
คือนี่เหมือนจะเป็นคอนเดียวแล้วอ่ะพูดตรงๆนะ ถ้าไม่คิดจะช่วยกันคิดหรืออะไร
ไม่ มันเป็นมองอีกแง่หนึ่งคือปล่อยให้น้องได้ใช้ความคิดได้มีอิสระในการคิดบ้าง
อ๋อ นี่ไงบอกว่าได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้ คือชีวิตนี้ไม่คิดจะคิดอะไรเลย
ไม่พอตอนเราคิดได้แล้วเราทักจอยไปจอย
แล้วแล้วไง
หายไปสามชั่วโมงโผล่มาจ๋าเดียวแล้วก็หายไปเลย
บ้าเหรอ คนเรางานยุ่งก็จะมางานเยอะ ทำไมหรอ เราก็งานเบื้องหลังบ้างดิ เบื้องหลังหมายถึงว่าถูบ้านกวาดบ้าน หลังบ้านอ่ะ
เอ๊ะ
อะไร
อะไร
อ๋อรักกัน
ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับดีกัน
ค่ะ ถึงวันนี้เราจะยังไม่รักกันอ่ะแต่ พรุ่งนี้ก็ไม่สายใช่ไหมที่จะรักกัน